นอ3834นะครับ วันนี้ผมจะมาทำซีรีส์เอาชีวิตรอดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกับกดไลค์เพื่อเป็นค่าที่มาดูช่องเรานะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อน รู้สึกจะลืมปรับดาว ปรับก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมุมกล้อง อย่างแรกเราก็มาตัดไม้ก่อนนะครับ เราตัดไม้แล้วเราก็คงจะคราฟกล่องคราฟนะครับ เราได้ไม้มาแล้ว เราคราฟเป็นกล่องคราฟ แล้วก็คราฟเป็นที่ตัดไม้ ตัดเอาอีกสักหน่อยนะครับ เอาหมู เราได้อาหารแล้วนะครับ เอาได้ไม้แบบนี้มาทำไงดีครับ พอเราได้ไม้มานะครับ เดี๋ยวผมปลูกก่อน แล้วก็หาถ้ำแถวๆนี้นะครับ หาถ้ำก่อนนะครับ ถ้าผ่านไปสัก100 วันได้ และถ้ามีผู้ติดตามครบ 1,000 คน ก็อาจจะแจกแมปนะครับ แต่ของผมมันเป็นเวอร์ชัน 1.21 เพราะฉะนั้นผู้ชมบางคนก็อาจจะไม่เรียกยังไงเวอร์ชันไม่ถึงนะครับ เราเจอหินแล้วลองขุดกันนะครับ วันนี้ก็โรงเรียนผมก็ หยุดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ชมคนไหนอยากให้ลง มอด หรือทำซีรีส์อื่นก็บอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เราขุดหินเสร็จแล้วนะครับ ขุดหินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้อง มันอาจจะใกล้มืดแล้ว เราก็ต้องหา ที่ที่จะทำบ้านก่อนนะครับ แล้วก็เอาไม้มาแปรรูป แล้วก็หาพื้นที่ก่อนนะครับ รู้สึกตรงนี้มีถ้ำนะครับ เป็นถ้ำอันน้อยนิด ตรงนี้รู้สึกเป็นน้ำตก ผมกับน้ำอะไรจะตกก่อนกัน ผมรู้สึกผมต้องข้ามไปตรงนั้นนะครับ ผมควรสร้างบ้านอยู่กลางเกาะนั้นมันคงจะปลอดภัย เพราะว่าพื้นที่มันนิดเดียว คงจะไม่ค่อยมีมอนสเตอร์เกิด เพราะฉะนั้นจะสร้างตรงนี้แหละครับ ผมก็ไม่ถนัดนะครับ สร้างบ้าน เพราะว่า ผมแบบ ไม่ได้เชี่ยวชาญ ในการออกแบบบ้าน ก็สร้างมั่วๆเพราะว่ามันอยู่ได้นะครับ เราก็มาตัดต้นไม้กันหน่อย เป้าหมายของวันนี้คือ สร้างบ้านให้สำเร็จนะครับ โอเครู้สึกตรงนั้นยังไม่ได้ครับ บ้านมันอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะผมก็ ไม่เน้นสวยนะครับ เน้นอยู่ ถ้าขัดใจผู้ชมคน ไหนก็บอกได้นะครับ ไม่ว่ากัน โอ้ยตก EP หน้าก็ไม่รู้ครับว่า จะได้ทำต่อไหม เพราะพรุ่งนี้ผมก็ไปโรงเรียนแล้ว ผมก็อาจจะ ไม่ได้ลงคลิปพรุ่งนี้ ไม่งั้นก็ลงคลิปวันนี้เลยนะครับ โอ้ยเจ็บ ตัดไม้เพิ่มนะครับ รู้สึกตอนนี้ไม้ค่อนข้างจะขาดแคลนนะครับ แต่ในอนาคตผมมั่นใจว่า ไม้เราจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ได้24อันนะ รู้สึกเราจะขาดหินนะครับ โอ้ยเจ็บ แล้วก็ขุดหินให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ขุดหินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกจะมีคนทักมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาทักมาทำอะไรครับ เพื่อนผมเขาทักมาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมทำเครื่องผมกระตุกมากเลย ถ้าภาพกระตุกหรือคลิปกระตุก บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับคุณภาพให้ บ้านแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ครับ เตาเผา ครับกล่อง เราจะคราฟมาเยอะทำไม ผมบอกให้คราฟกล่องนะ คราฟมาทำไม ก็เก็บไว้นะครับ ก็อาจจะได้ใช้ในอนาคต เร็วๆนี้นะครับ กล่องมัน craft ยังไงครับ ผมอยากรู้กล่องมัน craft ยังไง มันก็ craft ได้ทำไมเมื่อกี้มันไม่ขึ้นให้ผม craft มีปริศนาลี้ลับเหรอครับ แล้วมันจะให้มาเยอะทำไม ผมไม่เข้าใจ โอเคครับ คลิปก็อาจจะมีเพียงแค่นี้นะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย